ไงครับทุกคน วันนี้เราก็มาถ่ายที่สวนเหมือนเดิมนะ <laughs> ยายทำถางหญ้าอยู่ เราก็มาถ่ายคลิปเล่น <laughs> ในสวนกัน ข้าวโพดเริ่มโตแล้ว ต้นยาง ถ่ายมา 8-9 เดือนแล้วเนี่ยสวนนี้ <laughs> ถางหญ้าอยู่ หลังจากฝนตกก็ต้นเริ่มขึ้นแล้ว หลังจากที่มันไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ ฝั่งนี้ ไก่ยังเหลือตัวเดียวอีกแล้ว เหลือแต่ตัวเมียสีดำอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อน เรื่อยๆ นี่ต้นกล้วยเพิ่งเอามาปลูก เริ่มขึ้นหน่อแล้ว เข้าไปดูใกล้ๆ ระวังเหยียบต้นข้าวโพด มีนี่กันใหญ่ อะไรนี่ นี่อะไร
ขมิ้น
ขมิ้น ไอ้โน่ไม้เหรอ
ขมิ้น ขมิ้น ขมิ้นแกงของปักษ์ใต้
ไม่ใช่ตะไคร้เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขมิ้น ขมิ้น
<laughs> ขมิ้น อันนี้พริก เฮ้ย เหยียบต้นข้าวโพดแล้วออกดีกว่า ไปดูตามสายดีกว่า ต้นยางประมาณ 400-500 กว่าต้นนะ ยาวไปถึงตรงนู้น แล้วก็สวนยางที่อยู่มาก่อน ก็ได้ขายไม้ยางก่อน ต้นกล้วย ทำคลิปหางูในสวนยางดีไหม <laughs> พูดเล่น พูดเล่น ไม่ทำหรอก ค่อยทำตอนเลี้ยงทีเดียว ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้เลี้ยงเลยอะ เขาไม่ให้เลี้ยงกัน ใช่ไหม เออ ฝั่งนี้ เดี๋ยวข้าวโพดก็ได้เอาไปให้นกกินแล้ว <laughs> ไม่ใช่กินหรอกผมอะ แต่คือเอาให้นกกินมากกว่า นี่ไม่มีงัวอะไรมากวน เหมือนที่บ้านหลังเก่าที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง งัวมากินใบหมดเลย เฮ้ย ได้แล้ว ผลผลิต เนี่ย ออกมาแล้ว แต่ยังไม่ดีเลย นี่ก็ออกมาแล้วอันหนึ่ง ฝักหนึ่ง เออ อันนี้มีได้ยัง เมื่อกี้ไม่ได้สังเกต อ๋อ เนี่ยมาแล้วอันหนึ่ง นี่ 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 เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในดีกว่า แล้วก็พริก หรือว่าภาษาใต้เรียกลีปลีอะ ผมก็ทำไปเรื่อยๆ ผมไม่ได้สนใจอะไรแล้วนะครับนะ เพราะเนื่องจากว่าเพื่อนที่โรงเรียนผมก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับช่องผมเนี่ย ไม่ใช่เพื่อนดิ มันคือพวกแบบ ไม่พูดดีกว่า มาเข้าเรื่องต่อ นอกเรื่องทำไม อะไรประมาณนี้ สุดท้ายเบอร์ ผมก็ต้องกลับมาทำอยู่ดีอะ ไม่ต้องไปสนใจเลย ใช่ไหม ต้นลีปลี เออ นี่พุ่มอะไรไม่รู้ ไม่มีงูอยู่สักตัวเลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลงช้าๆหน่อยนะครับนะ เพราะว่ายังมีคลิปให้อ่านปลากั้งอยู่ ปลากั้งก็ได้ชุดใหม่มาอีกแล้ว หาตามๆเนี้ยฝั่งนู้นที่เป็นที่แหล่งของปลากั้งอยู่ แล้วก็มาดูสวนตรงนี้หน่อย ต้นกระเจี๊ยบก็หายไปหมดแล้ว มันยายบอกว่ามันเริ่มปลดใบแล้ว แล้วก็ยายเก็บลูกมันหมดแล้วคืออันเนี้ย แต่อันนี้ทำไมยังไม่เก็บ โอเคไปดูต่อ เฮ้ยพริกเริ่มเยอะนะ <laughs> ทำไมเรียกพริกแล้วมันไม่ค่อยชินปากไม่รู้ต้องเรียกรีปลีอะไรแบบนี้ คือถ่ายไกลก็มันไม่มีให้ถ่ายแล้วนะครับ มันเลยถ่ายต้นไม้แทนในสวน ว่าหมากัดหมดแล้วแล้วก็รู้เลยหมาใครตอนนั้น นี่ แล้วก็ต้นกล้วย ยายกล้วยอะไรนะ กล้วยหิน กล้วยหินกับกล้วยน้ำว้านะครับนะ แล้วก็มาดูข้าวโพดกันด้านในต่อ ตรงนี้คือหย่อมแรกเลยที่ปลูกแล้วก็นู่นหย่อมที่สองแต่ก็เอาจริงๆนะโรยเมล็ดลงไปมากกว่านี้แต่คือมดฆ่าไปด้วย แล้วกว่าฝนจะตกก็โคตรช้าอีก ก็เลย ออกมาน้อยกว่าฝั่งนี้นะ ผมไม่ค่อยเข้าไปเท่าไหร่กลัวหนอนเผื่อมีหนอนอยู่ในใบ <laughs> ข้าวโพดไม่มีหรอก แต่ใบกล้วยนะมีแน่ที่ม้วนๆอยู่ เห็นเขาบอกว่า ผมเห็นในที่เขาโพสต์ในกลุ่มวัว <laughs> เขียวไม่ยอมอยู่บนต้นกล้วยเลยแต่ทำไมต้นกล้วยผมมันไม่มีวะ แล้วก็หัวมันนี่ตั้งแต่ก่อนมาปลูกยางอีกตาผมว่า ถ้าได้ตัดยาง เก็บยางสวนนัว พอเก็บยางเสร็จนะ มานั่งหมกหัวมันกินกันที่ น้ำหรือกระท่อมมันแหละตรงนั้น แล้วก็ ต้น หัวมันอะไรนั่นนะ มันอ้นนะครับนะ <laughs> พูดผิดเมื่อกี้เรียกมันตึงไปทำไมวะ ล้มดังตึง โอเคหลายต้นเลยแหละเอาจริงๆก็มีเยอะกว่านี้นะ ส่วนมากผมไม่ค่อยเอามาทำอะไรหรอกแค่มาถ่ายคลิปเล่นๆแล้วก็ทำกันมาเป็นภาระมากกว่ามั้ง <laughs> มาเป็นภาระมากกว่าเลย หัวมันผมว่าน่าจะไปถึงตอนได้ตัดยางอีกสวนฝั่งตรงข้าม ผมว่าน่าจะได้หมดก่อนนะ ก็ไม่หมดไม่รู้บางทีต้นอาจจะใหญ่ขึ้นก็ได้ แล้วก็ถ่ายวิวจากหน้าสวนก็มาประมาณนี้ เฮ้ย ไอโตโต้ นี่ เข้าไปดูตรงนี้ดีกว่า ลงไปได้ไหมลงไม่ได้เลย ไปดูกันต่อ มดกันร้อนหรือว่าปลวกวะเฮ้ย <laughs> ไปเหยียบเขาเร็วโดนกัดอีกเดี๋ยว มดกัน นี่เป็นหน่อได้ยังเนี่ย เข้าไปดูหน่อย ปลูกไม่ได้ปลูกไว้ให้นกกินนะครับน่าแต่แค่ผมขอไว้ว่าให้นกกินด้วยอะไรประมาณนี้ มาตามยายดูยายก็ให้ ลองเหยียบต้นยางก็แค่นั้นแหละตรงเนี้ยไม่ต้องระวังอะไรมากเลย โลก็หลายบาทแล้ว เมล็ดที่ว่าเอามาขายช่วงนี้แพงไปหมดเลยทุกอย่าง แม้แต่เม็ดข้าวโพด ข้าวโพดนี่ยายผมบอกว่า โล1,000ไม่รู้จริงไหมนะ เดี๋ยว รอดูเรื่อยๆก่อนของมันแพงยุคนี้ เดี๋ยวช่องผมไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับของแบบนั้นนะก็เลยไม่พูดดีกว่า เป็นเริ่มเป็นดอกแล้วนี่ไม่ใช่เป็นดอกเป็นเริ่มเป็นฝักขึ้นมาแล้วหลายฝักเลย แต่ไม่ชอบอย่างเลยนะข้าวโพดเวลาผมล้างไอ้นกอ่ะ มันจะมีผู้เนี่ยที่อยู่ด้านบน โอเค คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกไหมที่มีปกคลิปมาดูกัน แค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมต้องกลับไปบ้านไปนั่งตัดปกคลิปอะไร หลายอย่างอีกเยอะ แยะ ฝั่งนี้เดี๋ยวค่อยมาดูอีกครั้งว่ามันจะใหญ่ขึ้นไหมนะ เฮ้ยมะละกอถ่ายได้ตรงนั้นนะไก่ก็เหลือตัวเดียวอีก โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ไปที่ยายดีกว่าไปปิดคลิปที่ยาย ตากตรงต้นทำไม
คุณจะพูด
<laughs> โคตรครับ
ตามยากคุณจะพูด
โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับบ๊ายบาย